เทศบาลเมืองนครนายกจัดพิธีเปิดงานประเพณีหล่อเทียนพรรษาบริเวณถนนหน้าธนาคารธนชาตโดยมีนายชานนท์ วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนายยงยศ อิสระเสนารักษ์นายกเทศมนตรีเมืองนครนายกหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมงานอย่างคึกคักงานหล่อเทียนพรรษาถือเป็นประเพณีสำคัญในช่วงเข้าพรรษาสะท้อนความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ร่วมกันหล่อเทียนเพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จุดบูชาตลอดพรรษาเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยและส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปงานจัดขึ้นถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาบริเวณจุดจัดงานหลักในเขตเทศบาลเมืองนครนายก
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99.